กับ
ดี
พร้อมกับ
แม่ขององค์หญิงมาทาง
ค่ะ พี่น้องคะ
เออพร้อมกับแม่อุ๋
นี้เลยกันยมจ๋า
แม่หน่อย
งอิงเป็นคนที่มีบุญนะ
แม่
ครับครับ
เนี่ยมีบุญลูกสาวเข้าวงการหกเดือน
หน่อยกำลังจะมาทำบุญ
อ่า
สร้างบ้านสองล้าน
ผ้าป่า
ครับเก่งตาดำ
ป่า
นะ
ลอยฟ้า
ดำ
เออใครจะมาร่วมบุญกับแม่หน่อยมาติดพระป่าลอยฟ้ารอบ
ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้านะคะ
อ่า
นี้ด้วยกัน
อ่าตอนนี้นางเอกน้อย
เดี๋ยวจะได้ เออจะได้บุญล้อ
เอ๊ะพระอาจารย์ทำไมมาทางนี้เร็วจังเมื่อกี้เห็นทางโน้นก็แวบ
เดี๋ยวเราจะได้หมุนล้อผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นไปด้านบน
ทำไมแป๊บเดียวมาถึงนี้เลย ครับ
หลุนล้อผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นไปด้านบนใครอยากร่วมบุญ
อันนี้ต้องโฮต้องโฮเป็นหมอลำไหม
เออใครอยากใครอยากร่วมบุญกับแม่อุ๋งอิงมาด้านนี้โยมเนี่ย
ไอ้ใครอยาก
แม่อุ๋งอิงกำลังจะหมุนผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นไป แต่ว่าจะไม่หมุนไวนะ
อ๋อมาอีกแล้วมัวแต่มองดูคุณแม่องค์อิงอยู่อ่าอนุโมทนากยมจันฉายใจใจจุมพลนะเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาปีรวย อนุโมทนาสาธุ
สองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุต้อนรับท่านพระมหาชาตรี
โอ้มีแต่ท่านมหาท่านด็อกเตอร์ครับอนุวัฒน์ครับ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 
นะแล้วก็ท่าน เออท่านเลขานุการเจ้าคณะตำบลกฤษณานะมาร่วมบุญ
แม่หน่อยกำลัง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็ควัก
ทำบุญทอดประปา
เอ๊ะทำไม
แบงค์
ลอยฟ้านะคะ
เลขาคุขันมีแต่
มี
เผาเผารู้จักเผาเผาไหมวงเล็บอ้วน
มี มีแต่ มีแต่หน้าตาดีครับ มีแต่หน้าตาดี
อ่าหน้าตาดีใช่ไหมอ๋อ
พระป่าลอยฟ้าอย่าเพิ่งขึ้นนะโยมนะ
อ๋ออ๋อ ลืมไปว่าท่านพระอาจารย์สมคิดก็คือเลขา ลืมไปอนุโมทนาคุณโยมยมนาชุติมนต์นะแปดได้แปดงานแปดตารางวาหนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนานะโยมนะ
แม่หน่อยไปหมุนแม่หน่อยไปหมุนไปหมุน
สาธุ
อ่าถ้าไม่มีนาเดือนนี้มีแน่นอนนะมีนา
อ่าตอนนี้แม่อุ๋งอิงกำลังจะหมุนโยมจับจับนี่นะโยมนะจับ
อาโยมจับล็อกเวียนอย่างเดียว
จับล้อเกวียนอย่าจับเชือกนะโยมนะ ระวังเชือกเข้าล้อ เดี๋ยวจะเจ็บมือ
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ย
สาธุอนุโมทนาบุญกับแม่หน่อยนะคะพี่น้องเด้อไปแล้วไปแล้ว
โอ้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังพระวันตุเมแม่สุดยอด
อนุโมทนา สัพพเคราะห์ เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังพระวันตุเต
เพียงเลยครับ
อาคุณโยมโมทนาคุณโยมผู้ชมกรศรีศรีสิน
ไปแล้วพูดพี่น้อง
อนุโมทนา จำนวนที่ดินหนึ่งร้อยไร่หกสิบบาทประกาศอนุโมทนาว่าสาธุ
สาธุค่ะ
ส
สาธ
สาธุค่ะ
าธุ ผ้าป่านำโดยแม่ของน้องอุ๋งอิง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้
ขึ้นไปแล้ว
ว โอ้ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ขอให้ ขอให้สมใจคิด ขอให้สมจิตปรารถนานะปรารถนาสิ่งใดให้สมดังใจคิดนี่พระอาจารย์ขึ้นไปแล้ว
สาธุค่ะ
ส่งขึ้นไปให้เทวดาได้รับนะให้เทวดาได้รับ
อ่าคุณโยมติดเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาบูชาโฉนดที่ดินนะโยมนะบูชาตรงนี้ได้เลยจ้าอ่าอย่าลืมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก่อนโยมอ่าในฐานท่านเลขาในอำเภอ
อ่า
สาธุค่ะสา
ขุขันธ์ทุกท่านทำบุญยัง
ครับเลขาที่มายืนอยู่นี่
อ่ารีบทำนะครับรีบทำนะครับ เออสาธุสาธุ
เลขาที่มา เลขาที่มายืนอยู่นี่ทำบุญกันหรือยังครับ
ค่ะ อาซื้อที่ดินซื้อที่ดินปัตตานีซื้อที่ดินประวันซื้อที่ดินเฮา
ครับ
ถ้ายังไม่ทำนิมนต์ครับนี่เก้าอี้นั่งครับ
ค่ะ สาวน้ำยืนซื้อไปแล้ว
นิมนต์เอ๊ะเขาทำไมดูหุ่นเท่ากันเลย
บูชาบูชาโฉนดที่ด
เลิขาที่หุ่นเท่ากันเลย
น
เขาเขาคัดครับคัด
เอาครับใช่ไหมครับผม
คัด อ่ะโยมด้านนี้เลยบูชาโฉนดที่ดินเดินตรงเข้าไปเลยโยม
เอาเอาเอาการุณาถอยก่อน
นะเดินตรงเข้าไปเลย
นั่นนะสวยอ่ะ อากโยมจ้าอากโยมจ้าเจริญพรจ้าอ่าบูชาเจริญที่ดินก่อนนะโยมนะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆคณะกรรมการเขียนทันไหมน่ะอ่าตอนนี้
เขียนทันไหมเอ่ย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงก็โยมอ่ะอ่าท่านใดไม่มีเงินสดสามารถสแกนได้นะโยมนะอ่าสแกนแล้วก็แจ้งที่คณะกรรมการเราด้วย สาธุมาเป็นคู่เลยนะตอนนี้นะอ่าคุณโยมนะมาเป็นคู่เลยเกิดชาติหน้าเราจะได้เป็นคู่กันปฏิบัติธรรมบนร่วมชาติตักบาตรร่วมกันปลูกต้นไม้เริ่มต้น
สร้างกุศลร่วมกัน
ร่วมกัน สาธุตอนนี้พระป่าติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วอ่าตอนนี้คุณโยมก็กำลังเขียนรายชื่อนะที่ร่วมบริจาคโฉนดที่ดินอยู่นะโยมนะ
ใช่แล้วด้านนี้กำลังบูชาผ้าไตร
โอ้โห ดูว่าใส่เสื้อน้องอุ้งอิงเพชรบ้านแผงด้วย ขออนุญาตอ่าน อ่า ตอนนี้ขออนุญาตอ่าคุณโยมอนุโมทนานางสาววงเล็บโสดเอ้ยนางสาวมนฤกมนฤดี เต่าโดมพร้อมครอบครัวห้าไร่ห้างานห้าตารางวา
เท่าเท่า เท่าอุดม
ห้าร้อยบาท
ร้อยบาท
ประกาศอนุโมทนาว่าสาธุอ่าไหนเจ้าของ
สาธุ
โธ
สาธุค่ะ สาธุ
อ่าสาธุนางสาวมนฤดีนะอ่ะหยิบอ่ะเอ่อเท่าอุดมนะครับ
ค่ะ เท่าอุดม
โอ้นี่ ผมได้อ่านของ
มลดีเท่าอุดม
นี่อาจารย์ครับผมได้อ่านของคุณแม่ด้วย
ครับผม อ่านของคุณแม่แล้วก็อ่านผิดด้วยใช่ไหมครับ
ว้าวไปอ่าอนุโมทนานะครับคุณโยมแสวงอุดร32 ไร่ 3 งาน 99 ตารางวา 100 บาท ประกาศอนุโมทนาอ่ะคุณแม่เอาไปบูชาด้วยจ้ะอ่ะเดี๋ยวได้เลยจ้ะอ่าสา
คุณแม่ใจบุญครับอาจารย์ไปวัดไหนก็ทำบุญทุกวัดครับ
สาธุ เอามาเอาโฉนดด้วยคุณโยมจ๋าอ่ะไปคุณโยมแสวงใช่ไหม
อ่าด้าน
อนุโมทนาคุณโยมลักษมีนาบุรกรสิบไร่สามงานสิบห้าตารางวาหนึ่งร้อยบาท ประกาศอนุโมทนา
สาธุนะญาติโยมที่กำลังปิดทองลูกนิมิตโยม ปิดทองลูกนิมิตเสร็จแล้วนะเลี้ยวซ้ายนะโยมนะ
ไป พ่อเอกปัตตานี ไป
มีพระป่าลอยฟ้า
สาธุ
มีบูชาโฉนดที่ดิน
สาธุ
นะมีพระป่าลอยฟ้า มีบูชาโฉนดที่ดิน
อ่าตอนนี้พระป่าลอยฟ้าลอยขึ้นไปแล้วลอยขึ้นไปแล้วหนูใกล้จะถึงยอดแล้ว
สาธุพี่น้องค่ะนี่ มาเบิงแม่หน่อยทำบุญ
เออมาอีกแล้วมาอีกแล
มาเบิงแม่หน่อย้ทำบุญเอาตีเบิง
ว คุณแม่สมพรหอนหอนเจ็ดไร่สามงานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนานะแม่น
ลั่นคองลั่นลั่นคองลั่นคอง
ส
อ่าลั่นค
ะ
าธุอา
องลั่นคอง
ครับ
ญาติโยมที่ยืนอยู่ด้านหน้าองค์พญานาคโยมนะเสร็จแล้วเจริญพรด้านนี้นะมีจุดทำบุญนะเลี้ยวซ้ายมาด้านนี้นะมีจุดทำบุญ
แห้งๆไม่หน่อยแห้งๆ ลั่นคองลั่นคอง
มีจุดช้อปปิ้งบุญนะไม่ว่าจะเป็นการบูชาแผ่นทอง
อ๋อบูชาเจโนที่ดินทางนี้เลยกันโยม
อ่าบูชาแผ่นทองดอกไม้นะปิดลูกนิมิตนะชีวิตจะเจริญก้าวหน้า
ลั่นคองไปแล้ว
นะปิดทองลูกนิมิต ชีวิตจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ปิดทองลูกนิมิต
ทำบุญตักบาตรร้อยแปด
ก็ถือว่าเราจะได้บูชาพระอรหันต์ทั้ง 8 ทิศนะฉะนั้นเลี้ยวซ้ายเข้ามา
นี่คือทำบุญทำบุญวันเกิด
นะญาติโยมผ่านไปเลย
อ่าตอนนี้คุณโยมคุณโยมแม่
ทำบุญปี เกิดวันเกิด
ไปใส่ตักบาตรพระประจำเกิดทางโน้นพระอาจารย์
ครับผม
โนนคุณแม่จะทำทุกรายการเลย
ทำทุกรายการ นี่ถ้ามีเรามีสักสิบสี่สิบห้ากองบุญก็ทำครบทุกรายการ
ครับครับ
นะเมื่อสักครู่ผมเห็นเดินมาด้านองค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาคแล้ว
เอากันโยมเก็บได้เลยจ้ะเก็บได้เลยผ้าเจ็ดสีมณีจะใส่แล้วก็ไปปลูกที่ช่อฟ้าใบระกาทางโน้นได้เลย
แม่หน่อยเกิดแม่หน่อยเกิดปีหยัง
นี่แหละทำบุญจากเบื้องล่างขึ้นไปสร้างเบื้องบนนะเนี่ยบุญส่งบุญสูง เรียกว่าบุญช่อฟ้านะบุญส่งบุญสูง บุญยกขึ้นไปเบื้องบนนะตอนนี้
อ่าตอนนี้มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วเศรษฐีที่นายาวเยอะเลยเดินตรงมาจากเขาเลยคุณโยม
แม่หน่อยเกิดป
เอามาด้านนี้
อ่า
ี
แบ่งด้าน
มา
จอ
นี้บ้าง
อีกแล้วมา
นะคะ
มาด้าน
อีกแล้วคุณโยมธงชัยชาติวงศ์สามไร่สามงานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนา
แม่หน่อยเกิดปีจอค่ะ แม่หน่อยเกิดปีจอค่ะพี่น้อง
คุณโยมยานิสา
อาคุณพ่อนะ
ยานิสามโนราหน้าบ้านพิงพวยศรีรัตนะ
พระวัน พระวันเกิด
ครับ
โอ้มา
วันอะไร
โอ้
ไกล
พระวัน
โหมาไกล
จำนวนหนึ่ง
เกิดวัน
มาไกล
ร้อยไร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ศุกร์ พระวันเกิดวันศุกร์ไม่หน่อยเกิดวันอะไรเอ่ย
สาธุโมทนาคุณโยมพัทยามโนราจากบ้านพิงพวยเช่นเดียวกัน
ทำบุญ ปีเกิดวันเกิด
หนึ่งร้อยไร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทประกาศอนุโมทนา
อนุโมทนาบุญท่านพระอาจารย์กัญญา หงโสภา เลขานุการเจ้าคณะตำบลใจดีศรีสะอาด 9 ไร่ 9 งาน 9 ตารางวาจำนวนเงิน 1 200 บาท อนุโมทนาสาธุนะอนุโมทนาบุญคุณโยมนะคุณโยม พัทธิรานะวิบูลย์สวิตกุล
แม่หน่อยเกิดวันศุกร์
บ้านพิงพวยศรีรัตนะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจำนวน
อ้าว ประวันก็วันศุกร์แล้ว แม่หน่อยประวันเกิดวันศุกร์
100 ไร่ 100บาทประกาศ
ส
สนุกสนาน
อนุโมทนาสาธ
าธ
เกิดุวันศุกร์สนุกสนาน
ุ อนุโมทนาคุณแม่ประยูนช่วยประทิวพระครอบครัวสิบไร่เก้าสิบสี่ตารางวาหนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนา
พากันเกิดวันศุกร์สนุกสนาน เอ้าโอ้แขนบ่ แขนแขนแขน
ประกาศอนุโมทนาคุณโยมธโน
จ้า เอาละพี่น้องเขา
วิบูลย์สถิตกุลบ้านพิงพวยนะบูชาจำนวน
แม่หน่อยมาทำบุญกะอนุโมทนาบุญน้ำเพลินเนาะสาธุสาธุค่ะ
100ไร่ 100 บาทประกาศอนุโมทนาสา
อ่าอันนี้ตักบาทร้อยแปด
สา
ธุ
ธุอนุโมทนาคุณโยมสำราญงามพรหมยี่สิบไร่หนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทน
พอแล้ว อ่าพอแล้ว
อนุโมทนาบุญนางสาว
า
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามค่ะ
ประไพวันมโนราบ้านพิงพวย
อนุโมทนาบุญก็ไม่หน่อยเด้อค่ะ
นะบูชา 100 ไร่จำนวน
พี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุค่ะ
100 บาท
สาธุอนุโมทนาคุณโยมวิ่งมอนรัตน์งามพรหมสิบเก้าไร่เก้างานเก้าตาราง.
ขอบคุณที่ติดตามอยู่ดีมีแห้ง หักแป้งแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ